สวัสดีค่ะพวกเรา FELIZZ
แนะนำตัวกันก่อนเลย
ชาริ FELIZZ ค่ะ ทีม FELIZZ ค่ะ acare FELIZZ ค่ะ
เจ้าหญิง FELIZZ ค่ะ
มิก FELIZZ ค่ะ
เชลซี FELIZZ ค่ะ
เป็นไงบ้างวันนี้มาร่วมงาน บรรยากาศเป็นไงบ้าง
คนเยอะ
มากดีใจมากเลยค่ะแฟนคลับมารอกันแบบ
ไทยเป็นครั้งแรกของการเดินเอ๊ะแต่น่าจะเคยเดินกันแล้วเนาะ
เคยรอบหนึ่ง
แต่ก็ยังตื่นเต้นอยู่ดี
วันนี้มาในธีมอะไรโอ้ชุดแบบ
สีแดงแดง ใกล้คริสต์มาสแล้วใกล้ปลายปีแล้ว
เริ่มก่อนเลยเหรอ เลย เป็นไงบ้างวันนี้ได้มาเจอแฟนคลับที่แบบว่า
ค่ะ มีคนมามีคนด้วยมีป้ายไฟ
เป็นยังไงบ้างความรู้สึก
น่ารักเหมือนเดิมค่ะแฟนๆ แล้วก็น่ารักแบบ เออเหมือนแบบเราเติบโตไปเรื่อยๆเนาะแล้วมันก็ทำให้เราใจฟูทุกครั้งที่มางานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต่อเลยค่ะให้พูดทีละคนเลย
ก็ดีใจที่ได้เห็นแฟนๆของเราท่ามกลางแบบแฟนคลับมากมายเลยค่ะรู้สึกดีมากเราก็นั่นแหละเราก็ค่อยๆเติบโตกันไปพร้อมๆกับแฟนคลับ
ใช่ก็ดีใจที่มีคนรัก FELIZZ มากขึ้นเรื่อยๆค่ะทุกงานที่เราไป แล้วก็เห็นได้ว่ามีหลาย ๆ ท่านที่คุ้นหน้าคุ้นตา แล้วก็มีหลาย ๆ ท่านที่เพิ่งมาใหม่ก็ดีใจมากๆ แล้วทุกคนรู้จักเรามากขึ้นเยอะมากๆหลังจากที่มีสองซิงเกิลแล้วก็หวังว่าหลังจากนี้ก็จะมีแฟนๆมากขึ้นเรื่อย ๆ แล้วก็ เนาะ
ค่ะก็ขอบคุณแฟนคลับที่มารอมาเชียร์กันนะคะ แต่ว่าขาดไม่ได้เลยขอบคุณ FeedX KhaosOD Awards สองพันยี่สิบห้า ด้วยที่ชวนพวกเรามาทั้งเดินพรมแดงแล้วก็ได้มาเชียร์พี่ๆแล้วก็ยังได้มาโชว์วันนี้อีกขอบคุณมากเลยค่ะ
เลยสามารถปิดจบได้แล้ว
ไม่เราสามารถ
ไม่ไม่จบไม่จบมันไปได้ไปได้ต่อ
ก็ดีใจมากๆเลยค่ะก็เป็นการเดินครั้งแรกๆของเราก็ยังตื่นเต้นเหมือนเดิมเลยค่ะก็มีพี่แฟนคลับที่มาแล้วก็เรียก FELIZZ เยอะก็มีป้าย FELIZZ ด้วยดีใจมากๆเลย
เรียบร้อยแล้ว
ใช่ เรียบร้อย
ค่ะตอนนี้ก็ ตื่นเต้นเยอะค่ะ คนทุกครั้งที่ได้เจอแฟนคลับ พี่ๆ FELIZZ ก็รู้สึกว่าตื่นเต้นตลอดว่าอุ๊ยคนเยอะมากเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ดีใจมากๆที่ได้เป็นได้เกียรติแบบที่แบบว่าเป็นน้องใหม่เพิ่งเดบิวต์สามเลยแบบแป๊บๆเองได้แบบว่าได้รับเกียรติมาโชว์ในงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ แอบตื่นเต้นแต่ก็อยากให้ทุกคนมา
กับซิงเกิลนี้ก็ประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว เออ กับซิงเกิลนี้ภาคภูมิใจแค่ไหนแฟนๆเอามาเต้นกันเต็มโซเชียลเลย
แบบคนเอาเพลงของพวกหนูไปเล่น challenge เยอะมากเราดีใจมากเลยค่ะทุกคน เปิดแบบว่า TikTok ไปก็ challenge พวกเราอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แบบว่าเดินพรมแดงเมื่อกี้ก็แฟนคลับไม่เรียกนะคะทำเพลงนี้ใส่
ใช่
แล้วตอนนี้เขาเขาเรียกเราโดยการทำท่าใส่เลย
ใช
มองตาก่อนมอง่ตาก่อนแล้วก็
เออเออ เออแล้วเราทำไง
ต่อ
ได้เหรอได้เหรอทำเหรอ เออพี่ๆในวงการก็คือเอามาเล่นกันเยอะเหมือนกันมีไปทำอะไร
โอ้เราก็ไล่ทำ challenge กับทุกคนที่เราเจอนะคะพบปะคนไหนก็พี่คะพี่คะทำ
ใช่ที่เราเจอ
challenge หรือยัง ก็ถือว่าทำได้ดีเหมือนกับเพลงแรกเราค่อนข้างที่จะ
เดี๋ยวรอดูเลย
เผยแพร่วัฒนธรรมอับราคาดาบรา
เดี๋ยววันนี้ก็จะไปชวนพี่ๆมาเต้นเพิ่ม วันนี้ก็เยอะอยู่
วันนี้ซ้อมกี่คนดี
โอ้โห
อย่างน้อยก็
อาจจะ
ไม่ไหว
ไม่ไหวพอเริ่มไม่ไหวเอลเอลยังได้อยู่นะลูกยังไหวอยู่นะ
เอวยังไหวอยู่อาจจะมีฝังเข็มบ้างเล็กน้อย มีสมาชิกเพิ่มในการไปฝังเข็ม
จริงปะ
ค่ะ
กลายเป็นลัทธิปักเข็มไปแล้วนะ
เริ่มจะเข้าวงการการแพทย์แล้วค่ะ
เออ
หนูยังหนูยังแต่ว่า
เออวันนั้นวันนั้นใครเป็นคนเริ่มนะที่เราคุยกัน
ทีมค่ะ
พี่ค่ะ
เออพีเป็นคนเริ่มพีสำเร็จไปแล้วตอนนี้
ฝังเข็ม
ก็ยังไม่หายดีเลยนะ
ใช่
<laughs> แต่ว่าอยู่เรื่อยๆมันก็สบายหลังดีค่ะ
แต่ตอนนี้เราต้องดูแลตัวเองมากขึ้นไหมหมายถึงว่าใน part ที่เราต้องตีลังกา
ใช่ค่ะ ก็ พยายาม save ร่างกายตัวเองให้มากที่สุดทั้งตอนซ้อมแล้วก็ตอนโชว์เพื่อที่จะให้ร่างกายมันยังใช้ได้อยู่อีกต่อไปเรื่อย
หลายๆคนแอบกลัวไงเดี๋ยวเพลงหน้ามันจะ advance ไปกว่านี้ไงเพราะว่า advance ตั้งแต่เพลงแรกแล้วไง
ๆเดี๋ยวเพลงหน้าอาจจะให้คนอื่น advance แทนหนูแล้วกัน
คนคนอื่นเตรียมตัวนะจ๊ะเออ
เพลงหน้า
เตรียมตัวแล้วทีมโยน
อ่ะแล้วมีใครแล้วมีใครไปฝังเข็มกันต่อบ้าง
ก็มีหนูชาลีเอแคร์เอแคร์สดๆร้อนๆเลย
ใช่
เออ
หนูหนูกับน้องแตงยังยังอยู่ดีค่ะยังอยู่ดี
ยังยังกลัวอยู่ ยังอยู่ อ่ะทำไมทำไมเป็นไงบ้างพอไปฝังเข็ม
พอไปฝังแล้วหมอเขาก็ใจดีน่ารักแล้วเขาก็แบบปักปักไปแล้วเขาก็แบบเจ็บเขาบอกว่าหูมันดูดเยอะมากเลยเหมือนแปลว่าแบบเออมันน่าจะแบบระบมมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีครั้งหนึ่งหนูหนูปักข้างนอกใช่ไหมคะ หมอจับน่องแล้วบอกว่าเออดูเหมือนกันนะเนี่ยเป็น
ไม่ใช่นะไม่ใช่
จิ้มเลยค่ะหมอ
เออเออเออหลังจากนี้เดี๋ยวมีไปโชว์ที่ไหนไหมลูกหลังจากที่ไปจากเกาหลีมา
บางแสนไป
แชร์ประสบการณ์ที่ไปเกาหลีให้ฟังหน่อยได้ไหมเป็นยังไงบ้าง
ก็เกาหลีค่อนข้างที่จะบันเทิง บันเทิงมาก เพราะเราไปทำงานก็จริงแต่ว่ามันเป็นกึ่งกึ่งไปเที่ยวด้วย แล้วก็คือ enjoy กันมาก คนช้อปปิ้งกินสนั่นมาก ใช่ แล้วก็ส่วนตอนที่เราโชว์เนาะแบบพี่ๆที่จากเกาหลีก็คือแบบมี engage ในโชว์ของพวกเราดีมากทุกคนพูดกันแบบว่าทุกคนเหมือนร้องเพลงตามเราได้ ใช่ ทุกคน enjoy มาก
มีไหมมีแฟนๆที่เต้นตามเรา
มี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 คนเต้นมีคนเต้นฮันงูอีกแล้วค่ะ
ดีใจเนาะ ฉันก็ดีใจกับพวกเธอด้วย
โอ้ยขอบคุณค่ะ
หลังจากนี้ค่ะจะทำอะไรยังไงต่อไปบ้างคะมีโปรเจกต์อะไรบ้างไหมลูก
ก็หลังจากนี้อยากให้รอติดตามกันนะคะ ว่าจะมีอะไรจะมา
ช้าหรือจะเร็วหรือเปล่าเร็วๆนี้เปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ถ้าอยากรู้ก็ไปตามได้ในโซเชียลมีเดียของพวกเราทุกช่องทางเลยค่ะ FELIZZ Official ค่ะ แล้วก็อย่าลืม อุ้ย
FELIZZ นะคะ Abracadabra จงรักจงหลงนะคะ ที่ Channel YouTube นะคะ สามารถไปดู เอ็ม วี กันได้นะคะทุกคน มาคิดถึงแล้วดูกันค่ะ
ถ้างั้นก่อนจะไปแต่ละคนมีผลงานอะไรบ้างเห็นว่าแต่ละคนก็จะมี part ซีรีส์ด้วยเออเผื่อฝากให้แฟนๆติดตามหน่อยลูก
ค่ะของหนูนะคะ ก็มีวันพรุ่งนี้นะคะ วันอาทิตย์ทำนายทายทัก My Magic Prophecy นะคะ อี พี ที่ แปด แล้วค่ะ ใกล้แล้วค่ะ ส่วนใครที่อยากไปดูแฟนปาร์ตี้นะคะ ตอนนี้ก็ยังมีบัตรเหลืออยู่ สามารถไปซื้อกันได้ที่ Hot Ticket นะคะ แล้วก็วันจันทร์ก็จะมีมูเตเลิฟ
เจเลิฟของหนึ่งค่ะนะคะก็เป็นแฟนแสดง
ค่ะ ค่ะ ก็หลังจากวันอาทิตย์ก็ดูวันจันทร์ต่อเลยนะคะ
ใช่ค่ะ แต่ถ้าจบสองเรื่องนี้ไปแล้วก็เดี๋ยวจะมีมูเตเลิฟตอนพระบิดาแกนสีค่ะ ก็จะมีพี่นานี้พี่ป่านพี่เปรมแล้วก็เจ้าหญิงนะคะฝากติดตามด้วยไม่นานเกินรอแน่นอนค่ะ
ค่ะ แล้วก็มีมูเตเลิฟ
จบจากพระบิดาแกสีแล้วก็มาต่อที่แม่ไม้มวยรำนะคะไปแจมนิดๆหน่อยๆก็รอดูว่าจะออกมาตอนไหน
พี่ชานี้
อาจจะมี
มีผลงานในความลับ
อาจจะมีโผล่นิดๆหน่อยๆปลายปีเดี๋ยวยังไงรอติดตามนะคะ ใช่ค่ะ
แน่นทุกคนอ่ะเผื่อแม่แม่เขาอยากเต้นสอนนิดนึงได้ไหมล่ะ
ได้สามท่าด้วยกัน ยากเลยค่ะ เอามือทัดหู อาบรา แล้วก็ฉกออกไปคาดา แล้วก็เลื้อย ห้าหกเจ็ดแปดอาบราคาดาบรา